แปลงของพี่ขาวใช่ไหมฮะของพี่ขาวนี่พอเราแนะนำให้เขาได้เห็นการเปลี่ยนแปลงว่าเป็นยังไงแล้วเนี่ยตอนนี้แปลงของพี่ขาวเนี่ย เริ่มดีขึ้นกว่าเดิมแล้วนะครับ
มันจะ โตเร็วฝ่าปกติอย่างที่เรายังไม่ได้ใช้ฮอร์โมนอะ
ครับ ครับ
ยอดมันจะเหลือยเร็วฝ่า ใบมันจะไส้
ครับ
ข้าวไส้เลยใบใหญ่
การเจริญเติบโตการยืดของข้อเนี่ยมันยืดออกมาเร็วไหมพี่
มันจะออกเร็วฝ่าเราไม่ต้องใส่ยายืด
อ๋อ
เพราะปกติเขาใส่ยายืดอยู่
อ๋อ
ก็บอกเขาว่าไม่ต้องใส่เลย
ครับ
ใช้ตัวนี้ตัวเดียว แล้วใส่เชื้อราใส่ฆ่าแมลงปกติ
แค่นั้นเอง
จะ
ใช้แค่เจสโก้คิดนี่
ปกติเขาใช้อยู่
ชุดเล็ก อ๋อปกติก่อนนั้นเขาใช้อยู่แล้ว
เขาใช้อยู่
พวกเร่งแขนงพวก
จะ
ยายืดอย่างเงี้ยเนาะ แต่ตอนนี้เขาประหยัดไม่ต้องใช้แล้ว
ก็บอกเขาว่าใช้ฮอร์โมนตัวนี้แล้วไม่ต้องใช้ยายืด
ครับ
ไม่ต้องผสมอะไรทั้งหมด
ครับ
ผสมแต่ฆ่าแมลงกับเชื้อรา
อืมครับอันนี้เขาฉีดไปกี่ครั้งแล้วนะพี่
สองครั้ง
ฉีด2 ครั้งเนาะ
จะ
ตั้งแต่วันที่เรามาเจอตอนนั้นที่เขามีปัญหาต้นชะงักนะครับ เรียกว่าพอใจมากเลยเนาะ
เขาพอใจ
นะครับอันนี้เขาก็จะใช้ของเราต่อเนื่องเนาะ
จะ ใช้
ก็เรียกว่าใช้ของผลิตภัณฑ์โปรเจกต์ตามพี่ลำพึงทุกเจ้าแล้วเนาะครับ
จะ เคี่ยวแบบยอดตองอะ
ครับ
มองไม่สวยอะ
อื
<laughs> เมื่อกี้ไปดูก็เข้ามาให้ใช้เขาไม่ยอมใช้กัน
ม อ๋อแปลงอื่นที่ไม่ได้ใช้เนี่ยเราไปแนะนำแล้วของเขาไม่เขียวสวยแบบเรา
จะ ไม่เหมือนกัน
ครับเขียวออกแบบใบตองอ่อน
จะ
นะครับใบไม่เขียวเข้มนะ แล้วก็ใบไม่หนาอย่างนี้ด้วย
ไม่น่าแบบนี้
ครับไม่ใหญ่อย่างนี้
จะ
ครับ
เนี่ย
นะ
แต่วันเดียวกันไม่ได้ใช้ฮอร์โมนชุดเม็ด
ครับ
แต่ที่บ้านใช้
ครับ
ปลูกก่อนได้ก่อน3 วันเขาปลูกที่หลัง3 วัน
ใช่ แตงโมเราที่โดนเพี้ยลงใช่ไหมครับ
ครับ
หลังจากได้เอาผลิตภัณฑ์บริษัทโปรเจสมาแก้ไขปัญหาแล้วนะมันดีขึ้นยังไงนะครับ
นี่ไง
นะฮะ
มันเป็นแล้วมันคื
ฮะ
นยอดจะมาสวย
เนี่ย เนี่ยดู
มันจะเหยียดขึ้นมาใหม่หมด
อ๋อ หมายถึงว่าจากยอดตอนแรกเนี่ย
จากที่แรกมันหงิกเนี่ยใบโคนใบเก่า
มันหงิก นะฮะ
ของเก่ายังมีอยู่ ของเก่ามีอยู่มันหงิกมันเหลือง แล้ว
คิดว่ามันจะไม่ยืดแล้ว
มันจะไม่ยืดแล้วทีนี้มาฉีดปุ๊บมันจะเหยียดมาเงี้ย
อืม
เหยียดมาเหมือนเป็นยอดปกติ
ครับ อันนี้เราก็เอาตัว เจสโก้คิดนี่มาฉีดตอนแรกก็ปนร่วมกับยาเพี้ยใช่ไหมฮะ
เจ็ตโก้ครับ เจ็ตโก้ฉีดรอบแรก
ปนกับยาเพี้ยไปเลยนะ
ครับ
ครับก็สามารถช่วยทำให้คลายหรือคืนสภาพได้นะ
คืนสภาพได้ดังเดิม
ครับ
แค่นั้นเอง
เราไม่ได้ราดยา ของพี่ไม่ได้คลุกยาตอนแช่งอกไง มันช้ากันตรงนู้นไง
แตงโมตรงนี้ที่น้องกั๊กพามาดูมันมีปรากฏการณ์เกิดขึ้นยังไงหลังจากที่เราเอาผลิตภัณฑ์บริษัทโปรเจกต์มาใช้คือเจสโก้คิดนี่นะครับ
ทีแรกมันเป็นยอดเหลืองไงพี่
ฮะ
ยอดเหลืองสภาพจะเป็นเงี้ยมันจะเหลืองตายไปเลย
อืม
แต่ มันไม่ตายมันแตกใหม่ขึ้นมา นี่ มันไม่ตายมันคืน แตกใหม่ขึ้นมา เพราะส่วนใหญ่แล้วมันเป็นปุ๊บมันจะ แก้ไม่คืนมันจะตายไปเลย
ครับ
แต่นี่มันไม่ตาย
มันความหมายก็คือโรคชะงักหยุดลงอย่าง
โรคชะงักครับโรคหยุด
แล้วก็
แล้วมันได้ยอดใหม่
มาแตกยอดใหม่ออกมาให้เรา
ครับ
หมายถึงว่าผลิตภัณฑ์โปรเจกต์มันช่วยฟื้นคืนสภาพต้นแตงโมให้เราโดยที่มีการแตกยอดใหม่ออกมาคือเป็นอย่างนี้นะครับ
ครับผม
ส่วนที่เป็นโรคใบแห้งกรอบไหม้แล้วอันนี้ก็คือแห้งกรอบไปคือต้นไม่ถึงกับว่าตายทั้งเถาทั้งต้น
ครับ ครับไม่ตาย
อย่างเงี้ยนะ
ทั้งต้น
ครับ
เนี่ยอย่างเงี้ย
ครับ
เหลือกิ่งนึงก็ ยังอยู่
ฮะ อันนี้ก็เป็นปรากฏการณ์ที่น้องกั๊กนะครับซึ่งดูแลแตงโมในแปลงนี้อยู่มาเล่าประสบการณ์ที่เกิดขึ้นให้กับพวกเราฟังนะครับ อันนี้ก็ ดูเหมือนว่ามันก็เกือบทันของพี่ลำพึงแล้วเหมือนกันเนาะ
เกือบแล้วครับ
เรียกว่าต้นโตเร็วโตสมบูรณ์มากครับ
ไว
ครับ
ถ้าเราห่างยาปุ๊บ แค่คืนเดียว มันก็เปลี่ยนแล้ว
พริบตาเดียวได้เนี่ย
แตงก็เปลี่ยนสภาพทันทีแค่คืนเดียวครับ
ครับ พี่พึงเล่าให้ฟังหน่อยวันเก็บเกี่ยวแตงโมของเราเนี่ยนะครับ พื้นที่เราเก็บน่ะลูกแตงโมมันมีความเสมอลักษณะผลนะมันเป็นยังไงบ้างพี่
มันก็ นวล
ฮะ
ขึ้นเงาดีลูกเลื่อมดี
ฮะ
ลูกสวย
ครับ ในเรื่องของลูกใหญ่ๆเนี่ยเนื้อฟ้ามเนื้อกลวงแก้ไขได้ดีไหมฮะ
ได้ดีเป็นมันก็เป็นสร้างเนื้อให้เนื้อแน่นดี
ฮะแตงโมที่เราเห็นเนี่ยนะฮะพี่ มีดแรกหรือมีดสองเนี่ย มันมีลักษณะเป็นยังไงบ้างพี่โตสม่ำเสมอหรือว่ามันไล่เลี่ยกันยังไงฮะ
มัน ที่ตัดวันนี้ก็เป็นมิดแรก
ฮะ
ก็จะเอาลูกที่แบบที่เป็นก้อนเอาไปหมดเลย
ตอนที่ลูกแตงโมเราใหญ่แล้วเนี่ยนะครับ พี่มีการบำรุงดูแลรักษาโดยเอาผลิตภัณฑ์บริษัทโปรเจสมาใช้ยังไงบ้างครับ
ก็มาฉีด ร่วมกับสารเคมีที่เรามีอยู่ยาแมลง
ฮะ
4-5 วันฉีดที่4 วันฉีดที่แล้วแต่แมลงจะลงของเราเนี่ย
อืม อืมเราก็ใส่ปนไปเลยอะเนาะ
จะ ปนไปเลย
ครับก็เรียกว่าผลิตภัณฑ์การเกษตรอื่นเนี่ยเราไม่ได้ใส่
จะไม่ได้ใส่
หลากหลายตัวเนาะ นะครับแล้วพี่ดูแล้วเนี่ยลูกได้ปริมาณผลผลิตเป็นยังไงบ้างพี่จากที่ได้เนี่ยของเราเนี่ยฮะ
มันก็แลดูดีอะเพราะว่าผสมเทียมเราไม่ได้ใส่
อืม
ยาผสมเทียมไม่ได้ใส่เลย
ครับ
เราไม่ได้เปลืองตัวนั้น
อ่า
เพราะบ้านไม่ใหญ่นู้นเขาใส่
ครับ แล้วแปลงของแม่ใหญ่อะฮะพี่ที่เก็บไปแล้วนี่จากที่เห็นเป็นยังไงบ้างครับ
เข้าใช้ไม่ได้สม่ำเสมอแบบที่เราใช้
อ๋อ
ของเรานี่ใช้มาตลอดไม่ได้ใช้คนเดียวงวดสุดท้ายเนี่ยที่ไม่ได้ใส่
อืม ครับ อ๋อ เรียกว่าส่วนหนึ่งคือพี่พึงเองก็คือมือใหม่อะเนาะ
จ้ะ
เรียกว่าอยากให้แตงดีกลัวแตงเสียใช่ไหมพี่
ก็กลัวกล้าเหมือนกัน
ตอนนี้
เพราะเขาเคยทำอยู่
ตอนนี้เมื่อเราใช้ผลิตภัณฑ์บริษัทโปรเจสเข้าไปแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่ามันสร้างทั้งต้นทั้งผลผลิตออกมาให้อย่างดีเลย
จ้ะ ได้
นะฮะ
จากแตงเป็นมีโต้ง
ครับ
ฉีดฮอร์โมนตัวนี้ไปมันก็ทำให้เยือดได้
อืม
ช่วยให้มีลูกได้ติดลูกได้อย่างนี้
อ๋อ อ๋อหมายถึงว่าตอนนั้นเนี่ย
จากเพียไฟลงเป็นไม่โต้งจ้ะ
ยอดหงิกไอ้โต้งเลยนะ
นั่นแหละ
อ๋อพอใช้ตัวนี้ไปเรื่อยๆปุ๊บใบมันคลายใช่ไหมฮะใบคลายยอดคลายเนาะ
จ้ะ นั่นแหละ นั่นแหละ
แล้วแตงโมเราก็ทอดยอดต่อให้ผลผลิต
นั่นแหละ มันก็เดินได้
ขยายลูกโตให้เราเห็นเนี่ยนะฮะเรียกว่าในแปลงพี่พึงนี่ก็ลูกที่โตๆเนี่ยค่อนข้างเสมอเนาะค่อนข้างได้เยอะใช่ไหมฮะ
ใช่ ก็ได้เยอะอยู่ลูกใหญ่
ครับ แปลงของคนอื่นที่เขาเอามา นำผลิตภัณฑ์บริษัทโปรเจสไปใช้ในแปลงของเขาบ้างเนี่ยมีใครมาบอกเป็นยังไงบ้างครับพี่
เขาก็บอกว่าดี
ฮะ
ใช่เพราะว่าก่อนนั้นเขาไม่เคยใช้เลยก็บอกเลยก็แนะนำเขาว่าเอาตัวนี้ไปสิไปบำรุงต้นก่อนถ้าต้นดีลูกต้องดี
ฮะ อืม
ยังกระแปลงพี่ข้าวนั้นน่ะเขาก็ติดใจ
อ่า ครับแปลงพี่ขาวนั่นเรียกว่ามีปัญหาปลูกหลังเราสามมันเนาะ
จ้ะ นี่เขา ตัดผมเราได้เลย
ตัดพร้อมพี่เลย
จ้ะ
จากที่เอาไปใช้ตอนเล็กๆแก้ปัญหาตามอ่ะเนาะ
จ้ะ จ้ะ
สามารถตัดแตงพร้อมเราได้การทำแตงโมในครั้งแรกของพี่พึงเนี่ยนะครับก็เรียกว่าสร้างความพอใจให้กับพี่พึงมากเนาะ
ใช่
ตอนนี้อยากให้พี่พึงช่วย คุยฝากบอกพี่น้องเกษตรกรที่มีอาชีพหรืออยากปลูกแตงโมที่กำลังดูพี่พึงอยู่ในเวลาเนี่ยนะครับอยากจะฝากบอกวิธีการทำแตงโมหรือการทำแตงโมให้ได้ง่ายโดยนำผลิตภัณฑ์โปรเจกต์ที่เราทดลองมาใช้แล้วเนี่ยแก้ไขได้ดียังไงช่วยฝากบอกนิดนึงครับพี่
ก็บอกว่าถ้าไม่เคยใช้ให้ทดลองได้เลยเพราะได้ผลดีแน่นอน ผลผลิตก็ตามมาก็ได้ดี
การดูแลต่างๆก็ง่ายด้วยเนาะ
ง่ายกว่า
รุ่นถัดไปนี่พี่ลำพึงบอกว่ามีมีดสองนี่เยอะเลยใช่ไหม
ก็มีอยู่
ครับ
ต้องทำตันนั่นแหละ
อ๋อ
เขาไม่ให้หลักตัดเขาจะต้องมาเก็บมีดซองอีก เพราะมีดซองมันมีเยอะ
มันยังเหลืออยู่เยอะอะนะที่ลูกใหญ่ๆอะนะพี่
จ้ะ จ้ะ
อ๋อครับ การสร้างเนื้อฟ้ามเนื้อกลวงเนื้อแดง น้ำหนักเนี่ยพวกตัวเนี้ยมาตัวผลิตภัณฑ์โบเจสเนี่ยแก้ไขให้ได้ดียังไงครับพี่
ผ่าไส้ไม่แตกเป็นเนื้อแน่น
เนื้อแน่นทุกลูก
ลูกอ่อนก็ไส้ก็ไม่แตกถ้าแตกมันจะแตกต้องกระเหล็กเลย
อืม อ๋อ
จากแต่งลูกอ่อนเลยผ้าแกงผ้าอะไรเนี่ยเราจะรู้เลยว่า มันจะเป็นราวเลยถ้าเป็นไส้แตกต้องกระเหล็ก
ฮะ
พอนี้มันก็ไม่เป็น
แล้วเนื้อแดงนี่ก็คือแดงตั้งแต่ลูกเล็กยันลูกใหญ่
ก็เลย จะ
ไม่มีไม่มีฝ้าไม่มีกลวง
ไม่มี
แล้วก็ไส้ไม่แตกเนาะ
จะ ที่ลงผ้าเนี่ยลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
นี่ ครับนี่คือความมั่นใจที่พี่พึงคุยให้เราฟังเนาะในเรื่องแก้ไขปัญหาลูกแตกไส้กลวงเนื้อฟ้ามหรือเนื้อไม่แดงรสชาติไม่หวานเนี่ยนะครับสามารถแก้ไขได้เลยนะ
จะ ได้
ฮะ ก็ขอขอบคุณพี่ลำพึงมากครับที่ให้ข้อมูลดีๆกับพวกเราเพื่อนำไปเผยแพร่ให้กับพี่น้องเกษตรกรที่มีอาชีพปลูกแตงโมหรือมือใหม่นะครับที่จะนำไปใช้เพื่อแก้ไขปัญหาในแปลงโมของตัวเองนะครับขอบคุณพี่ลำพึงมากครับผมขอบคุณครับ
จ้ะ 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 จ้ะขอบคุณจ้ะ
สวัสดีครับ
จ้ะ